ที่ดวงดีดวงขึ้นนะคะบางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่นะถูกหวยรวยเบอร์ หรือบางคนอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือได้งาน ก็จะเป็นช่วงที่ความรักหวานชื่นนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์พลอยดูดวง ฝึกดูลายมือด้วยตนเองนะคะ คลิปนี้นะคะอาจารย์พลอยก็จะมาแชร์ลายมือของคนที่ดวงดีดวงขึ้นนะคะ ในช่วงที่ดวงดีดวงขึ้นนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะก็ดีหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เรื่องชีวิตคู่ครอบครัว แม้กระทั่งเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ ดีไปหมดนะคะลายมือที่บ่งบอกว่าดวงดีเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะจะมีเส้นนะคะจากเนินเสาร์นะคะ แล้วเดินเข้าไปยังเนินอาทิตย์นะคะแล้วก็เป็นเส้นที่สวยคมชัด เนินเสาร์เนินอาทิตย์นูนเต็มนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของงานนะคะงานจะเป็นเงินนะคะธุรกิจการงานที่ทำอยู่แล้วนะคะจะเป็นช่วงที่รุ่งนะเป็นโอกาสทองของนักลงทุนเลยนะคะใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยนะคะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะจะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะทำอะไรก็จะราบรื่นเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ ทีนี้เราก็มาดู จุดที่2จะมีเส้นจรนะคะวิ่งมาชนเส้นอาทิตย์นะคะเส้นจรคือเส้นที่เกิดใหม่นะคะแต่ไม่ถึงกับตัดเส้นอาทิตย์นะคะทีนี้เส้นจรจะต้องคมชัดและก็ออกสี แดงเรื่อยๆหรือออกสีชมพูนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดวงดีจะได้ลาภลอยนะคะได้ลาภแบบไม่นึกไม่ฝันได้มาแบบฟลุกๆนะคะบางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่นะถูกหวยรวยเบอร์นะคะหรือได้โชคจากการเสี่ยงส่วนใครจะได้ลาภก้อนใหญ่หรือเล็กขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนนะคะซึ่งก็ไม่เท่ากันนะคะที่เรามาดูจุดที่3นะจุดที่3นี่จะมีไฟแดงเกิดขึ้นที่เนินอังคารนอกนะคะเนินอังคารนอกก็จะอยู่ใต้เนินพุธติดกับเนินจันทร์นะคะใครที่มีไฟแดงเกิดขึ้นเนินอังคารนอกนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะไฟแดงบ่งบอกถึงลาภก้อนโตนะคะเจ้าของฝ่ามือจะได้ลาภก้อนโตนะคะส่วนจะได้จากไหนนั้นเราก็ต้องมาดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะนี่เรามาดูจุดที่4นะคะ จะมีเส้นอาทิตย์เกิดขึ้น ใหม่นะคะบริเวณเนินอาทิตย์นะจากที่มีเส้นเดียวกลายเป็น2เส้นนะคะจะมี2เส้น ก็จะเป็นช่วงดวงดีเหมือนกันนะคะจะได้งานเพิ่มขึ้นมานะคะจะได้งานเข้ามามีรายได้2ทางนะคะรายได้เพิ่มขึ้นบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะก็จะมีงานพิเศษเข้ามาอีกนะก็จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะใครที่คิดจะลงทุนหรือทำธุรกิจการค้านอกเหนือจากงานประจำนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะจุดที่5นะคะเราก็สังเกตเส้นที่แตกกิ่งออกมาจากเส้นชีวิตนะคะมันจะมีลักษณะเป็นแนวตั้งนะคะ เป็นลักษณะเป็นแนวตั้งก็จะเป็นช่วงที่ดวงดีอีกเช่นกันนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะก็จะได้รับตำแหน่ง หน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือบางคนอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะคนที่ตกงานหรือไม่มีงานทำนะคะก็จะมีคนให้การสนับสนุนนะคะจะได้งานทำนะคะจะมีงานทำ ทีนี้เรามาสังเกตจุดที่6นะคะ จุดที่6ก็จะมีเส้นเล็กๆนะคะที่มันแตกกิ่งจากเส้นวาสนานะคะทีนี้ถ้าเส้นวาสนาแตกกิ่งเป็น เส้นเล็กๆนะคะปลายเส้นชี้ขึ้นนะคะไม่ใช่ลงนะคะชี้ขึ้นก็จะเป็นช่วงที่ดวงดีอีกเช่นกันนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานในทางที่ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะได้งานใหม่นะคะหรือได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะจุดต่อไปนะคะก็ สังเกตเส้นอาทิตย์นะคะที่แตกฝอยหลายๆเส้นนะคะแตกเป็นฝอยหลายๆเส้นบนเนินอาทิตย์นะคะก็จะเป็นช่วงที่ดวงดีนะดวงขึ้นนะคะจะมีโชคในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะจะได้เงินจากชื่อเสียงของตนเองนะคะถ้าเป็นดาราหรือเป็นนักธุรกิจการค้าขายออนไลน์ก็จะเป็นช่วงที่โด่งดังนะคะมีคนรู้จักมีงานเข้ามาเยอะนะคะเงินก็จะตามมาด้วยนั่นเป็นช่วงที่ธุรกิจรุ่งพุ่งแรงนะคะถ้าเป็นข้าราชการประจำก็จะเด่นในสายงานนะคะผลงานก็จะถูกอกถูกใจเจ้านายนะคะเข้าตาเจ้านาย จะได้รับการยอมรับนะคะมีเกียรติมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ นี่มาสังเกตอีกเส้นหนึ่งนะคะคือเส้นสมรสที่โค้งขึ้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่ความรักหวานชื่นนะคะครอบครัวอบอุ่นชีวิตคู่ราบรื่นเข้าใจกันนะคะถ้ามีปัญหาก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าคนที่ยังไม่มีความรักนะคะความรักก็จะเข้ามานะคะเตรียมเปิดประตูหัวใจได้เลยนะคะสำหรับคนที่หัวใจยังว่างนะคะถ้ามี เส้นสมรสโค้งขึ้นนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์พลอยด้วยนะคะ อาจารย์พลอยขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ